เอ๊ะคุณผู้ชมขาไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครกันแน่ค่ะยูทูบเบอร์ชื่อดัง รักเมียแต่ในจอแต่นอกจอซุ่มมีเมียน้อย ไม่พอค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าถ้าพูดชื่อเนี่ยออกกันทั้งประเทศแน่นอนเลย เอาเป็นว่าจะจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องไปลุ้นกันเอาเองนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ขาเมาส์ขาเผือกเนี่ยคือจะต้องได้กินเผือกส่งท้ายปีแน่นอน วันนี้อีห่านจิกค่ะเขาก็มีเรื่องมาให้ขาเผือกทั้งหลายได้มีการตามสืบกันนะคะ แบบว่าหลายๆคนข้องใจอ่ะไม่หลับไม่นอนยูทูบเบอร์เนาะมันก็มีดังๆที่แบบคนสนใจก็คงแบบเออไม่กี่คนนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเสียเวลาเรื่องมันมีอยู่ว่าอีห่านจิกนี่แหละค่ะเขาเนี่ยกำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่ดีๆนี่แหละก็ดันมีเสียงแบบแว่วแววขาเผือกใกล้ตัวแว่วเข้ามาในหู บอกว่ายูทูบเบอร์ท่านหนึ่งยูทูบเบอร์ชายนะคะอ่าแคบเข้ามาหน่อยละยูทูบเบอร์ชายท่านหนึ่ง รูปร่างเนี่ย ผอม แล้วก็เพิ่งจะเซอร์ไพรส์เมียชุดใหญ่ไปได้ไม่นานอ่าจุดแคบเข้ามาอีกแล้วค่ะ รูปร่างผอมแล้วก็เพิ่งจะมีการเซอร์ไพรส์เมียชุดใหญ่ไปไม่นานอ่าแล้วก็กำลังซุ่มซุ่มมีเมียน้อย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ ในจอดูรักเมียรักเมียคือแบบว่านอกจอดันซ่อนบ้านเล็กบ้านน้อยซะอย่างนั้นทำไปได้ยังไง งานนี้ไม่รู้ว่าออกสื่อตัวหลอกหรือเปล่า ที่ไม่บอกอะตัวจริงหรือเปล่า อุ๊ปส์เขาบอกแบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าจะจริงหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันเอาเองนะคะ แวะมาบอกแค่นี้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไอการที่ออกสื่อเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้นะคะ เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะยูทูบเบอร์ชายรูปร่างผอม แล้วก็เพิ่งเซอร์ไพรส์แฟนไม่นานนี้ อันเนี้ยโจทย์ยากๆขนาดนี้เลยนะคะ ไปเดากันได้ค่ะ